ปาฏิหาริย์การขอบคุณ ปลูกฝังจิตใต้สำนึกของตนเองในตอนเช้า ด้วยคำพูด ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง แล้วชีวิตคุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ฉันขอบคุณเช้าวันใหม่ ที่ฉันได้ตื่นลืมตาขึ้นมาในวันนี้ ขอบคุณห้องนอนอันแสนอบอุ่นของฉัน ที่ฉันได้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืน ขอบคุณหน้าต่างของฉัน ที่มีแสงสว่างลอดเข้ามาให้ฉันได้รู้สึกสดชื่นในตอนเช้า ขอบคุณประตูที่ให้ฉันเดินเข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณแสงสว่างในห้องที่ให้ความสว่างให้ฉันได้หยิบจับอะไรได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณน้ำที่ฉันได้ใช้ชำระล้างร่างกายได้ในเช้าวันนี้ ขอบคุณตัวฉันเองที่ยังมีลมหายใจ ตื่นขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออก และทำให้ฉันรู้สึกโล่ง เบา สบาย ขอบคุณตัวฉันที่ยังมีสติสัมปชัญญะที่ดี มีศักยภาพในตนเอง ตื่นขึ้นมาฉันรู้สึกพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่างๆด้วยความมั่นใจ ขอบคุณร่างกายของฉันที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอ ขอบคุณระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถคิดในสิ่งต่างๆในทางที่ดี ในทางที่เห็นแต่โอกาสใหม่ๆ ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉัน มองเห็นแต่โอกาสดีๆในวันนี้ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉัน ที่เลือกที่จะรับฟังแต่ในสิ่งที่ดีมีประโยชน์และเป็นโอกาสที่จะทำให้ฉันก้าวหน้า ฉันขอขอบคุณจมูกของฉันที่ทำให้ฉันได้รับแต่กลิ่นที่หอมและเป็นประโยชน์ ฉันขอบคุณปากของฉันที่เลือกพูดแต่สิ่งที่เป็นสัจจวาจา เลือกพูดแต่สิ่งที่จะนำพาความเจริญเข้ามาสู่ชีวิต ฉันขอบคุณแขนทั้งสองข้างของฉัน ไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไร สะดวกสบาย รวดเร็ว ราบรื่น ฉันขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉัน ที่พาฉันไปในที่ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย ฉันขอบคุณระบบอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันทำงานสัมพันธ์กันได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันที่เจริญเติบโต มีภูมิปัญญา มีความสามารถ ซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอ พร้อมที่จะทำให้ฉันแข็งแรงสมบูรณ์และร่างกายของฉันสามารถที่จะดำรงอยู่มาจนปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ฉันขอบคุณชีวิตของฉันที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งต่างๆรอบตัวที่อำนวยความสะดวกให้ฉัน ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ พัดลม โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แก้วกาแฟ กาน้ำร้อน สิ่งต่างๆรอบตัวฉันทำให้ฉันสามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างสะดวกสบาย ฉันขอบคุณห้องน้ำอันแสนสะดวกของฉัน ที่ทำให้ฉันได้เข้าไป อาบน้ำปลดทุกข์ และทำสิ่งต่างๆในตอนเช้าของแต่ละวันได้อย่างเรียบร้อยราบรื่น ฉันขอบคุณสิ่งของต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถที่จะหยิบใช้ได้อย่างสะดวก ฉันขอบคุณน้ำประปาที่ฉันสามารถเปิดใช้ได้อย่างเนรมิต ฉันขอบคุณไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างกับฉันในทุกๆวัน ฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นเงินทำให้ฉันได้มีในสิ่งอำนวยความสะดวกที่ฉันได้พูดมาแล้วในข้างต้น ฉันขอบคุณวันนี้ที่เป็นวันที่แสนวิเศษของฉัน วันที่ฉันจะโชคดีมีความสุขราบรื่นตลอดทั้งวัน ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบเจอแต่ผู้คนดีๆ ผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตร ผู้คนที่จะนำมาซึ่งโชคดีและเงินทองให้กับฉัน ฉันขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากพลังที่มองเห็นและพลังที่มองไม่เห็น ทุกคนยินดีที่จะอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือฉัน ฉันขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ฉันขอบคุณวันนี้ที่ธุรกิจการงานอาชีพของฉันราบรื่นเป็นอย่างมาก ฉันขอบคุณที่ฉันร่ำรวย มั่งคั่ง มั่นคง ตลอดชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ